ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย Nissan Navara 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีระดับพรีเมียมและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ปี 2026 นี้ Navara กลับมาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดกระบะในสไตล์ที่ผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว เริ่มจากภายนอก Nissan Navara 2026 มาพร้อมการออกแบบใหม่หมดจดโครงสร้างตัวถังถูกปรับให้มีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น กระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้นิสสันแบบลอยเด่นเพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้า LED signature รูปตัว C และกันชนหน้าสไตล์ออฟโรดที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ด้านข้างมีโป่งล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 18 นิ้วที่รับกับยางออฟโรดลายลึกส่วนด้านท้ายมีไฟท้าย LED แนวยาวพร้อมฝากระบะที่มีระบบเปิดปิดแบบ soft close ราวกับรถ SUV หรู ภายในห้องโดยสาร Nissan Navara 2026 ยกระดับความหรูหราเหนือชั้นพวงมาลัย ทรงสปอร์ตหุ้มหนังแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch และแถบอลูมิเนียม เพิ่มจอแสดงผลกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งคู่หน้าแบบ Zero Gravity ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศส่วนเบาะหลังออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่วางขามากขึ้น รองรับการเดินทางไกลได้สบายขึ้นทุกตำแหน่ง แสงไฟภายในเป็นแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Nissan Navara 2026 มาพร้อม Nissan Intelligent Mobility ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงไว้ครบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง และกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือออฟโรดมั่นใจยิ่งขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Navara 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.3 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 210 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมโหมดขับเคลื่อน 4WD ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพถนนช่วงล่างใหม่แบบ multi-link พร้อมช็อคอัพปรับจูนพิเศษช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจในการลุยทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือทางฝุ่นนาวาร่ารุ่นใหม่นี้พร้อมตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการเดินทางพักผ่อนได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับราคาเริ่มต้นของ Nissan Navara 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดราว 1,350,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มา สรุปแล้ว Nissan Navara 2026 คือกระบะที่ผสมผสานความแกร่งและความหรูได้อย่างลงตัว เหมาะกับทั้งสายลุยและสายพรีเมียม ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ให้ทั้งสมรรถนะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยนี่อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของปี 2026 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ